ผมจะมาเล่นผม ลืมนะครับขอแนะนำตัวกันนะครับผมชื่อ Nuttzergamer หรือเรียกง่ายๆว่า นัทครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ท่านอาจจะไม่รู้หรือไม่รู้คืออะไรแต่ที่ ไปเล่นได้แล้วก็ทำอะไรได้มันเขาจะเรียกว่าเกมบอลทำไม เกมผมชื่อบาร์เซโลนาแต่โลบาร์เซโลนามันคงไม่ใช่ วันนี้เราจะมาตามหาพาร่ากัน มาแล้วครับปาไปแล้วปาไปแล้วปาไปแล้ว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  มาโดนสกัดเลยครับ ยังมีความหวังอยู่ที่เบลอยู่ที่เบลแล้วก็อยู่ที่ ไม่อยู่กับใครแล้วครับ งัดไปไม่มีใครอยู่นะครับ โอ้ก็จะ ผมมองไม่เห็นโกแดง นี่ก็ไม่ใช่ใครหรอกครับก็คนที่เรารู้จักกันอ้าว ขนาดในมายังวิ่งตามไม่ทันนะครับ ภาพอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับ โรนัลโดขึ้นมาเองขึ้นมาไม่ใช่โรนัลโดครับมาซี่ขึ้นไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปยิงว้าว มาดูกันอีกทียิงยิงไปครับครับ วิ่งวิ่งวิ่งยิงโอ้โห ง่ายมากครับ มา ต่อเลยกับโรนัลดินโญ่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 วิ่งวิ่งวิ่ง มาดูภาพช้ากันอีกทีครับ นี่แย่งมาได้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 ค่ะโอ้ย ยิงยิงยิงเป็น มาแล้วครับ ก็เป็นเกมแนวหนึ่งนะครับที่ เร้าอารมณ์ อ้าว ทำให้คนเนี่ยสนุกกับมันไปได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่อยู่กับคนที่จะสนุกกับมันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ต้องเปิดเพลงไปด้วย เห็นอ้าว แล้วก็ทำมาการ พอดีเลยครับมันเปิดบอลไป เปิดบอลไปแล้วมันก็ จะแล้วเราก็จะแย่ ครับครับมาแล้วมาแล้วมา นัก ที่ผมชื่อ Nuttzergamer ก็คือว่า ผมก็ไม่ได้แคสเกมเดียวคือไมน์คราฟ โทษ ขอปิดเสียงนะครับ เราลองมาดูนี่กัน อะไรเนี่ย อ๋อไม่ แล้วครับเปิดบอลมาง่ายๆเปิดบอลมาอย่าง ง่าย มันเลี้ยงไปอย่างง่ายครับเลี้ยงไปอย่างง่ายแล้วโดนแย่งอย่างง่ายครับมันก็ แล้วเราก็โดนแย่งยิงกับมันอีก มันล่อ ทำอะไร ล่อทำอะไรได้ล่อทำอะไรล่อทำอะไรวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่ง วุ๊บ คนมันเยอะจังเลย นี่คนละโดนใบแดงเยอะไม่ใช่ใบแดงนี่ ผมเนี่ยจะอัด ก็ไม่รู้วันไหนที่ผมจะ อัดเล่นปวดหัวแล้วเนี่ย เปิดไปแล้วก็ไม่เข้าอยู่ดีเป็นไงครับโกเนบโกซื้อมาแล้วจากอิตาเลียน เขาบอกว่ายิงได้ในลูกละ2 บาทนะจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ได้ลูกอมก็อย่างน้อยก็สมมิตรนะครับ มันยังไปได้มันไม่ใช่ปัญหา ที่เราจะแย่งคืออ้ายจะมาเดี๋ยวมามุมบอย ปิ้ว ยิง มัน ที่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเมสซี่ยิงไปได้ไม่เป็นไร ยิงไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อย่างแรกก็คือ เราต้องกดเดินไปด้วย ซิทอัพไป แต่งหน้าไป คนละเรื่องนะพักออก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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับโรนัลโดโรนัลโด ไปแล้วยิง ยิงอย่างง่ายครับไปดูภาพช้ากันอีกทีครับมาแล้วมาแล้วเนมาเนมาเนมาส่งให้เมสซี่เมสซี่ยิง ช้าๆไม่ต้องเข้าแล้วนะครับ บอลเลี้ยงเหรอเลี้ยงเหรอไม่ส่งเพื่อนใช่ไหมเอา ไม่ส่งแต่ก็ดีกว่าส่งนะ แต่แกก็ส่งไปแล้ว เอามาเซ่จัดการ เดินเลยยิงเข้าไป เมสซี่วิ่งมา เดี๋ยว มาดูโกกันอีกทีครับ โกโกโก มาตรงไหนโกครับ แอน ไปดูกันอีกทีครับ แรกๆเลยครับตื้อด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 ื้อ เมสซี่เลี้ยงมาเด็ดเด็ดเด็ดตืด เปลี่ยนตัวครับฝั่งนู้นเปลี่ยนตัว ไม่ เป็นไร หมดเวลาไหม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  หมดเวลาไหมหมดแล้วครับ เย้ อะไรเดินมา เมื่อกี้เดินมาทำอะไร ก็กลับบ้าน ไม่ใช่กลับบ้าน กลับต่างจังหวัด อ๋อใช่ใช่ใช่ลืมไป ก็วันนี้ก็ได้ตังมาประมาณ เยอะอยู่ ผมก็มีการปั๊มตังค์ อ๋อนี่นะครับให้คุณกดตรงนี้ไปเลยแล้วก็กดเข้าไป get ค่ะ คือเกม โอ้9 ล้านเลยเหรอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย17 ล้านถ้ามาเบิกเป็นเงินจริงได้ผมโหลดเลยครับ แต่ว่ามันโหลดไม่ได้ อูไวไปไวไป200,000มันเป็นเกมอะไรผมก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรเอ้า ถ้าคุณ ที่ผมรู้ก็คือว่า ได้เวลาสมควรแล้วล่ะครับ ก็วันนี้นะครับใคร เป็นวันนี้เป็นวันครูวันที่15 มกรานะครับผมก็เลย ให้ ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรจะบอก ให้คน ขอให้ ผมขอแล้วกันครับ ขอให้ เจริญเจริญ คือไม่ตอบสนองนะครับ ผมก็เลย ตกลง ครับพอวันนี้ก็ ต้องขอตัวแล้วนะครับ ก็ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ปลูกต้นตะไคร้ไว้หน้าบ้านเต็มเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปสับกันเยอะๆนะครับ จะได้หายไปจากหน้าบ้านผมสักที โอเคนะ วันนี้ <laughs> ก็ได้เวลาสมควรแล้ว ผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามหรือ Subscribe นะครับ เพื่อ ไม่พลาดคลิปหน้า นะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ก็ยังดี นะครับ ขอบคุณที่สำหรับการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ